สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บร้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเที่ยวเขื่อนที่ปดีกันเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะเขื่อน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนนะคะ จะมีพระพุทธรูป ชมบรรยากาศเป็นไงคะ
เห็นไหมครับพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูป นี่ครับ เขื่อนอ่างเก็บน้ำที่บดินทร์จินดานะครับ บรรยากาศครับ มีบันไดให้เดินขึ้นนะครับ แต่ว่าฝนมันตกกลัวมันลื่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศของเขื่อนนะครับ วิวสวยครับ เขื่อนที่บดินทร์จินดาครับ นี่ครับ ข้างบนบรรยากาศดีครับ นี่นะครับบรรยากาศเขื่อนนะครับเขื่อน สวยงามครับตอนเย็น
ถึงแล้วนะคะ เขื่อนทิพดินจินดา ดูบรรยากาศนะคะ น้ำใสสะอาด
นี่นะครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศน่าเดินครับ ตอนเย็นๆ ถ้าฝนตกจะเป็นเหมือนหมอกครับ เหมือนเราไปเชียงใหม่ครับแถวนี้ ครับบรรยากาศครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ